โอเคครับผมก็สวัสดีครับผมนี่ผมเช่นเดิมครับผมกับเซกายครับวันนี้กับรายการที่มีชื่อว่า3ตอนแรกเป็นไงบ้างฮะครับผมก็จะเป็นรายการที่เราพูดถึงความรู้สึกอนิเมะในช่วง3ตอนแรกว่ามีดีมีแย่มีจุดน่าสนใจตรงไหนกันนะครับผมโดยใช้หลักการ 50-50% ครับผม 50% คือการรีวิวอีก 50% คือความรู้สึกหลังจากที่รับชมนะครับผมโอเควันนี้ก็กับการพูดถึงอนิเมะซีซั่น Fall 2021 ครับผมก็เริ่มต้นกันแล้วนะครับผมสำหรับซีซั่นนี้ก็จะเป็นเรื่องแรกที่เราจะพูดกันนะเรื่องแรกเลยครับผมในซีซั่นนี้ก็ ก่อนขอที่จะพูดกันหน่อยนะครับผมว่าโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่เอาตรงๆเลยนะครับผมว่าก็ผ่านมาปีหนึ่งพอดีแล้วก็มีความรู้สึกว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่ผมรู้สึกว่าทำแล้วก็รู้สึกมีความสุขในการพูดถึงในช่วง3ตอนแรกว่ามันมีเรื่องอะไรที่คุณจะมีความน่าสนใจในช่วง3ตอนแรกว่าอนิเมะเรื่องกระแสที่คุณอาจจะไม่ได้สนใจแต่พอเราดูปุ๊บคุณอาจจะสนใจในเรื่องแบบนี้ก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับผมตามนั้น เรื่องแรก ในซีซั่น 4 อันนี้ก็ต้องพูดกันก่อนนะครับผมว่าถ้าใครยังไม่เคยดูโปรเจกต์3ตอนแรกผมพูดไปก่อนครับว่าตอนนี้ผมได้เปลี่ยนกฎบางอย่างก็คือ5ในซีซั่น 4 เนี่ยมันจะมีทั้งหมดที่ผมดูมาทั้งหมดประมาณ30กว่าเรื่องเนี่ย คือผมจะเอาอย่างงี้ครับผมจะมีกฎอยู่ว่าถ้าผมทำทุกเรื่องเนี่ยผมน่าจะไม่ไหวเพราะว่าที่ผมดูมาประมาณ28เรื่องผมอาจจะตายก่อนนะครับผม คือประมาณนี้5ผมจะมีกฎประมาณนี้คือ5เรื่องไหนคะแนนใน L 3ตอนแรกไม่ถึง7ก็คือไม่ทำโปรเจกต์3ตอนแรกนะครับผมแล้วก็ไม่ทำรีวิวด้วยแต่ถ้ามีบางเรื่องที่คะแนนต่ำกว่า6อยู่แล้วแต่ดันขึ้น7ก็จะรีวิวนะผมรีวิวแต่ไม่คงทำ3ตอนแรกแน่นอนนะเพราะฉะนั้นในซีซั่นนี้อาจจะได้ทำทั้งหมด16เรื่องซึ่ง16เรื่องในซีซั่น4นี้ก็เดี๋ยวเจอกันแน่นะครับผมแต่ว่าเรามาพูดถึงเรื่องแรกกันก่อนนะครับผมเรื่องแรกครับผมเป็นเรื่องแนว original เรื่องนี้ซีซั่นนี้มีอนิเมะก็ตัวอนิเมะ original เยอะนะผมซีซั่นนี้มีแนวหุ่นยนต์บ้างแนวอะไรบ้างแล้วก็เรื่องนี้แนว original เป็นแนวเพลงนะครับผม เป็นแนวเพลง จากสตูดิโอโดกาโคโบสตูดิโอนี้คนเรียนไว้ว่าสตูดิโอนี้เคยทำผลงานอะไรกันบ้างนะครับผมก็ตามนั้นเป็นแบบแนวรายการเรียลิตี้โชว์ไอดอลนะครับผมใครรู้จักกันแล้วน่าจะรู้กันแล้วนะว่าเรื่องอะไรนั่นก็คือเรื่องที่เรียกว่า Selection Project ครับผม Selection Project เป็นอนิเมะแนวดนตรีนะครับผมเกี่ยวกับรายการเรียลิตี้แบบแนวไอดอลเรียลิตี้ออดิชั่นเกี่ยวกับแบบว่าในการแข่งขันแต่ละจังหวัดอะไรประมาณนี้นะครับผมก็เป็นเรื่องแนวของ Selection Project นะครับผมโอเคตามนั้น ก่อนที่เราเข้าสู่เนื้อหาหลักผมจะมี บางสิ่งที่พูดกันทั้งหมด2ช่วงนะครับผมคือช่วงแรกนะครับผมเรื่องนี้อนิเมะเรื่องนี้มีลิขสิทธิ์แบบซับไทยนะผมซับไทยด้วยนะครับผมตบมือครับ เยี่ยมมากนะครับผมที่นี่ก็มีแบบถูกลิขสิทธิ์ให้ดูสำหรับเรื่อง Selection Project นะครับผมก็สามารถดูได้ทั้งหมด2ที่ครับผม2ที่อันนี้รวมซับอังกฤษซับไทยนะเพราะพี่หนึ่งที่หนึ่งเป็นซับอังกฤษซับไทยแล้วก็อีกที่หนึ่งมีซับอังกฤษซับไทยเหมือนกันนะครับผมตามนั้น ที่แรกก็คือตัวของมิวนั่นเองครับผมแต่ว่าผมจะเอามิวไทยแลนด์มานะครับผมก็ใครอยากดูซับอังกฤษได้ดูที่มิวเอเชียนะครับผมตามนั้นส่วนอีกที่หนึ่งก็น่าจะคุ้นหูกันดีนะผมเจ้าเก่าเจ้าเดิมของเรานั่นเองครับผมตัวของ Bilibili ครับผมซีซั่นนี้เรียกได้ว่า Bilibili ก็โอ้โห <laughs> ก็ตามนั้นอะเหมือนเดิมอะสไตล์พี่แกอะนะครับผมตามนั้นก็ใครสะดวกแอปไหนสามารถดูได้แล้วผมใครสะดวกแบบอะไรที่มันเข้าถึงง่ายสุดให้ดูที่ YouTube นะผมใครที่สะดวกที่ตัวของ Bilibili สามารถไปดูที่ Bilibili Thailand ได้นะครับผมก็ขอบคุณมากจริงๆสำหรับตัวของ Mew Company แล้วก็ตัวของ Bilibili ที่เอาแบบดูลิขสิทธิ์เข้ามาให้ดูกันนะครับผมดูฟรีเสียตังค์นะครับผมเสียตังค์ที่ Bilibili มีเสียตังค์ด้วยก็แล้วแต่คุณนะคุณว่าคุณอยากจะเสียไหมแต่ว่าดูฟรีได้นะครับผมก็อุดหนุนของลิขสิทธิ์กันด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าดูเถื่อนเลยนะขอร้องนะครับผมก็มีลิขสิทธิ์ที่เข้าถึงได้ขนาดนี้ยังจะดูเถื่อนอีกเหรอนะครับผมตามนั้นแล้วอย่าไปดู spoil ด้วยนะครับผมตามนั้นโอเคก็ขอบคุณมากจริงสำหรับ2ที่ครับผมอันนี้ก็ตกใจมากสึกครับผม โอเคครับผมอย่างที่2นะครับผมรายการ3ตอนแรกเป็นไงบ้างฮะก็จะเป็นรายการที่เราพูดถึงความรู้สึกอนิเมะในช่วง3ตอนแรกว่าเรื่องนี้มีจุดที่น่าสนใจมีจุดที่แบบว่ามีจุดที่ต้องติไหมมีจุดที่ต้องชมตรงไหนไหมหรือมีจุดที่ต้องแบบ ต้องพูดถึงตรงส่วนไหน โดยการอาจจะมีการ spoil เนื้อหาแล้วต้องพูดก่อนเข้าอย่างแน่นอนนะฉะนั้นถ้าบางส่วนที่มีซีนการ spoil เนื้อหาผมขอแนะนำว่าอย่าเพิ่งดูนะครับผมให้เลื่อนข้ามไปตอนให้คะแนนเลยก็ได้อะไรวันนี้นะครับผมตามนั้นแล้วก็ถ้าใครไม่อยากดูคลิปนี้หรือแบบว่าพูดถึงนี้ให้ปิดไปก่อนก็ดีกว่านะครับผมตามนั้นเป็นรายการที่เราจะมาพูดถึงสำหรับคนที่ดูมาแล้วนะครับผมหรือใครอยากจะแนะนำอยากจะรู้ว่าเรื่องนี้มีความน่าสนใจแค่ไหนก็ กรุณาดูในช่วงต้นๆก่อนถ้าพูดถึงช่วง spoil เนื้อหาเมื่อไหร่ก็อย่าลืมปิดด้วยนะครับผมแล้วค่อยมาดูช่วงแบบว่าผมให้คะแนนเท่าไหร่นะอะไรประมาณนี้นะผมจะได้ง่ายๆนะครับผมตามนั้นโอเคเรื่องความคาดหวังคือเรื่องนี้ฮะเราต้องพูดก่อนครับว่าเรื่อง Selection Project ผมไม่ได้เป็นมองว่าเป็นซีรีส์ที่ผมมองว่าคาดหวังขนาดนั้นเพราะว่ามันเป็นแนวดนตรีอันนี้ก็ต้องพูดก่อนว่าผมรู้สึกว่าแนวดนตรีมันเป็นแนวที่มันมีเสน่ห์ในเรื่องของการแบบเพลงอ่ะเรื่องเพลงอ่ะยังไงมันต้องมีเสน่ห์แล้วกับทุกเพลงใช่ไหมแต่ประเด็นปัญหาคือแนวเพลงที่มันจะดีจริงๆอ่ะ มันมีอยู่ไม่กี่เรื่องซึ่งซีซั่นอ่ะมันจะมีในปีนี้โอ้โหแนวเพลงเพียบเลยปีนี้ฮะแล้วผมรู้สึกว่าในซีซั่นที่แล้วซัมเมอร์ก็จะมี Love Live ใช่ไหม Love Live นี่แบบโอ้โห Love Live นี่ของดีครับอันนี้พูดตรงว่าเป็นแนวเพลงในบท slice of life ที่มันแบบเรียกได้ว่าเป็นของดีเลยครับส่วน Winter ก็จะมี Idolic Price ซึ่ง Idolic Price เอาตรงเป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่โอเคนะแต่มันก็ผมรู้สึกว่าเรื่องที่แบบว่าแนวเพลงที่โดดเด่นที่สุดในตอนนี้คือ Love Live อ่ะนะครับผมตอนนั้นคือแนวเพลงที่ผมรู้สึกว่ามีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจมันจะเป็นเรื่องราวของการแบบเจอ slice of life ชีวิตเรื่อยเปื่อยที่มันเป็นแรงบันดาลใจที่ผมรู้สึกว่า ถ้าบางเรื่องอ่ะมันมีทำดีได้มันจะเจ๋งมากๆมันจะดีเลยนะครับผมตอนนั้นแต่บางเรื่องที่แบบว่าอาจจะทำให้คนดูรู้สึกหาเพราะว่าแนวเพลงจริงๆแล้วก็ไม่ได้ดีคือมันมีดีแค่ไม่กี่เรื่องจริงๆอ่ะเราต้องพูดถึงกันก่อนนะครับผมตอนนั้น สำหรับเรื่องนี้ Selection Project ผมมองว่าเป็นเรื่องที่ผมรู้สึกไม่ได้สนใจอะไรกับมันมากแต่ว่าผมสนใจกับตัวของงานแอนิเมชันอันนี้ต้องพูดไว้ก่อนว่าผมสนใจงานแอนิเมชันของโซโดโดกาโคโบ นะครับผมว่าเขาอาจจะทำดีแค่ไหนเพราะว่าซีซั่นนี้โดกาโคโบทำ2เรื่องนะครับผมมันมีอีกเรื่องนึงเป็นแนวไอแบบว่าคนใหญ่คนโตอะแนวแบบพนักงานแบบว่าอีกนางเอกเป็นคนนางเอกเป็นตัวเล็กพระเอกเป็นตัวใหญ่อะนะครับผมเรื่องนั้นก็เดี๋ยวเรื่องนั้นเดี๋ยวเราค่อยพูดถึงกันแต่ว่าตอนนี้มันโผล่มาแค่ตอนแรกนะครับผมตอนนั้นเดี๋ยวเราค่อยเจอกันนะ เรื่องนี้นะครับผมถ้าเราพูดถึงตัวของโซโลก็โดกาโบเราก็พอคาดหวังแล้วว่าเรื่องนี้งานแอนิเมชันน่าจะดีแน่นอนนะครับผมตอนนั้นส่วนตัวของผู้กำกับและคนเขียนบทนะผู้กำกับจะเป็นตัวของอิรามาอิไดสุเกะครับผมจากซีรีส์วาตาชินิเทนชิกะโมริ ไมโอริเตะครับผมแล้วก็เรื่องโคสึเหลือสลอยซึ่งเป็นผลงานในโซโลโดกาโคโบะนั่นเองครับผมส่วนเรื่องคนเขียนบทนะผมก็คือตัวของทาคาฮาชิยูยานะผมก็ผลงานของเขียนบทของพี่เขาก็บอกเลยว่าเป็นผลงานที่ผมรู้สึกแบบผมไม่ได้รู้จักอะไรมากนะครับผมตอนนั้นถ้าเป็นผลงานที่ผมพอรู้จักอะไรมากแต่เป็นเรื่องที่มันแบบ ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นก็จะเป็นตัวของซีรีส์ Rock and Logic นะครับผมเป็นซีรีส์ที่เรียกได้ว่า ก็ตามนั้นนะผมซึ่งถ้าเราตัวพูดถึงตัวของผู้กำกับและคนบทอะผมก็รู้สึกว่าผู้กำกับใช้ได้เพราะผู้กำกับผลงานอย่างโคตรเหลือสลอยก็รู้สึกแบบโอเคดีเพราะว่าเป็นแนวสาวดูดาวที่มันรู้สึกโอเคแล้วว่าคนเขียนบทรู้สึกแบบว่า เขาน่าจะเขียนบทแนวนี้ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่มั้งเพราะผมเพราะว่าแนวไอดอลเขาไม่เคยเขียนเลยนะครับผมอันเราลองพูดไปก่อนนะ เราตัวความคาดหวังผมก็ไม่ได้คาดหวังเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับผมตอนนั้นแต่ถามว่าผมจะสนใจเรื่องนี้มากแค่ไหนคือใน music อ่ะก็ต้องสนใจเพลงแล้วก็งานแอนิเมชันขอให้มันดีแค่นั้นนะครับผมตามนั้นโอเค มาเราพูดถึงความรู้สึกหลังจากรับชมในช่วง3ตอนแรกนะครับผมถ้าเราพูดถึงความรู้สึกก่อนนะคือต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่า Selection Project เป็นอนิเมะแนว music เชิงไอดอล แต่มันไม่ถึงขั้นไอดอลขนาดนั้นเพราะว่ามันเป็นรายการเรียลิตี้นะเราพูดถึงนะตามเรื่องย่อของเรื่องนี้คือรายการเรียลิตี้โชว์ที่เป็นการออดิชั่นครั้งใหญ่นะครับผมทั่วประเทศซึ่งถือเป็นทางผ่านที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับเหล่าเด็กสาวที่ใฝ่ฝันอยากจะเป็นไอดอลนะครับผม Selection Project นะครับผมSelection Project นี่คือเวทีแห่งความฝันสำหรับเด็กสาวทุกคนที่พยายามตั้งเป้าอยากเป็นไอดอลนะครับผมและเป็นจุดกำเนิดของไอดอลในตำนานนะครับผมยามาซาวะอาคาริครับผมมิยามะซุซุเนะครับผมเองเป็นเด็กสาวคนหนึ่งที่ใฝ่ฝันในเวทีฉะนั้นเธอที่ร่างกายอ่อนแอตั้งแต่เด็กนะครับผมได้แต่งเพลงของอาคาริบนได้แต่ฟังเพลงบนอาคาริบนเตียงในห้องผู้ป่วยไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งครับผมเสียงเข้าของอาคาริได้มอบรอยยิ้มและความกล้าให้กับเธอเพื่อที่จะสามารถช่วยเหลือใครสักคนนะครับผมเพื่อที่จะสามารถเป็นรอยยิ้มให้ใครสักคนได้เพื่อจะส่งความสุขให้กับใครสักคนได้ครับผมอยากเป็นไอดอลของแบบอาคาริจังนะครับผมโอเคแล้วเรื่องรอบสุดท้ายของช่วงมัธยมต้นครับผมซูซูนาได้ตัดสินใจที่เข้าร่วมรายการ Selection Project ครั้งที่7ครับผมเพื่อที่ทำให้ความฝันของตัวเองเป็นจริงหลังเด็กสาวได้เข้าร่วม Selection นั้นไม่ว่าใครต่างที่จะมั่นใจไม่แพ้ใครทั้งนั้นนะครับผมมีความพยายามที่จะสะสมมาและมีเสน่ห์ที่ผิด ผิดกับทำคนธรรมดาทั่วไปแม้กระทั่งสตาร์ที่ได้รับการเลือกจากผู้เข้าชิงหลายพันคนก็มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นในตอนนี้การต่อสู้อันเร่าร้อนของเด็กสาวเพื่อให้ความฝันเป็นจริงกำลังจะเริ่มต้นขึ้นครับผมก็เรื่องราวของ Selection Project ก็จะเป็นแนวคล้ายๆแบบ มันไม่เชิงไอดอลมันจะเรียกได้ว่าเป็นรายการเรียลิตี้คล้ายๆแบบ The Star IF เนี่ยแบบว่าจะเป็นดาวหรือแบบเพื่อดาวลงนั้นอะไรประมาณนี้หมด The Star IF คือแบบว่ามันจะเป็นแบบผู้แบบว่ามีเลือกแบบคือถ้าเราพูดกันง่ายๆคือ Selection Project มันจะเป็นแนวเรียกได้ว่าเป็นแนว Audition Reality ที่แบบว่าเอาทุกแบบเขตในแบบว่าเป็นเขตเกียวโตเขตแบบเขตยังไงบ้างเขตแบบไซตามะโอซากะมิยามิแบบว่าเขตแต่ละเขตทั้งหมด9คนเนี่ยถ้า9คนใช่ไหม9คนถูกต้องมาแบบแข่งขันกันเพื่อจะให้เป็นหนึ่งเดียวคือหนึ่งเดียวที่ผู้ชนะจะได้เป็นแบบเป็นไอดอลแน่นอน 100% อะไรแบบนี้มีการแข่งขันกันอะไรต่างซึ่งถ้าเราพูดถึงคอนเซปต์อะไรเนี้ยมันจะเป็นคอนเซปต์คล้ายๆ IF คล้ายๆอะไรแบบพวกแบบ IF I อะไรวะอ๋อAF ขออภัยแล้วก็ The Star นะผมขออภัยเสียงมันติดขัดนะคือเรื่องนี้เราพูดถึงตัวความรู้สึกจริงๆนะผมมองว่าเรื่องนี้ถ้าเป็นแนวเพลงดี <laughs> อันนี้พูดตรงเพลงมันดีครับผมอันนี้ต้องตรงว่าเพลงมันดีจริงๆเพลงดีโดยเฉพาะเพลงเปิดเพลงปิดแล้วก็ตัวของเพลงใน episode ที่3ซึ่งเรื่องนี้เพลงแรกโผล่มาแล้วใน episode ที่3เดี๋ยวเราก็พูดถึงชื่อเพลงกันนะครับผมตามนั้นแต่ถ้าเราพูดถึงความรู้สึกจริงๆอ่ะมันผมยังรู้สึกว่ามันมีเนื้อหาอะไรที่มันพอหรือมีความน่าสนใจมากถ้าเป็นเนื้อหาที่มีความน่าสนใจมันจะเป็นแค่เรื่องราวของตอนที่1กับที่2คือตอนที่1ที่2มันจะเป็นเรื่องราวของตัวของ ให้เราพูดกันคือมิยามิซูซุนะใช่ไหมคือถ้าเราพูดถึงในตอนนั้นผมรู้สึกแบบว่า เรื่องเนี้ยเสน่ห์ของเรื่องเนี้ยผมรู้สึกว่าเป็นแนวเพลงที่น่าจะเป็นรายการ Reality Audition อ่ะมันคือแนว Audition อ่ะซึ่งทำให้เรารู้สึกว่าน่าจะมีจุดที่เรารู้สึกแบบ น่าจะไม่ชอบเรื่องนี้อยู่พอควรก็คือเรื่องราวของ ความสัมพันธ์ของตัวละครเราต้องพูดแค่นี้ว่าณตอนเนี้ยที่เราได้ดูสับตอนแรกอ่ะมันเน้นแค่2ตัวละคร เราต้องพูดอย่างเงี้ยก่อนมันเน้นแค่2ตัวละครแล้วทั้งหมดแม่งมี9คน <laughs> อันนี้ต้องพูดไว้ก่อนว่าทั้งหมดแม่งมี9คน แล้วประเด็นปัญหาที่ผมมองว่าในอนาคตแม่งเกิดแน่คือขอโทษนะจะเกียร์บทยังไง คือสุดท้ายอ่ะไอรายการ Reality Audition เงี้ยมันก็มีปัญหาแน่นอนว่าไอ้9คนเนี่ย9คนยังไงต้องมีการคัดออกแน่นอนแต่9คนที่จะเป็นตัวละครหลักเนี่ย เนื้อเรื่องมันต้องมีทุกคนไง ว่าเป้าหมายในชีวิตของแต่ละคนเป็นยังไงก็ได้อะไรเนี่ยซึ่งเราเห็นตอนเนี้ยมันก็มีด้วยกันทั้งหมด2ตัวละครบวกอีกตัวละครนึงซึ่งมันคือเหตุการณ์ในตอนแรกกับตอนที่2เดี๋ยวเราค่อยพูดกัน นั่นมัน9คนเนี่ยมันจะมีเรื่องราวแบบว่าเป้าหมายที่ฉันอยากจะเข้ามาวงไอดอลอย่างเงี้ยเพื่ออยากจะเป็นไอดอลแต่เป้าหมายหรือปมประเด็นของแต่ตัวละครมันเหมือนกันอย่างเช่นปมประเด็นของตัวของซูซูนะเนี่ยซูซูนะก็ตามในเรื่องย่อที่บอกแล้วว่าเธอร่างกายอ่อนแอแต่เด็กแต่เธอชอบฟังเพลงของไอดอลคนหนึ่งที่เคยเป็นอดีตไอดอลอย่างอามาซาวะอาคาริใช่ไหม แล้วตัวของเธอร่างกายอ่อนแอไว้แล้วเธอแบบมีความฝันว่าฉันอยากจะเป็นไอดอลอะไรเนี่ยพอโตขึ้นมาก็อยากจะเป็นแบบเรื่องราวด้วยว่าฉันอยากจะเป็นไอดอลเพื่อที่จะทำให้ความฝันของทุกคนเป็นจริงอะไรแบบเนี้ยมันเป็นกรณีอย่างนี้เว้ยแล้วก็จะมีเรื่องราวอีกตัวละครหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยพูดกันทั้งหมดแต่โดยรวมทั้งหมดตอนเนี้ย พูดถึงเนื้อเรื่องของตัวละครซึ่งเนี่ยตัวละครตัดทิ้งไปก่อนว่าเสตัวละครทุกตัวละครมีความน่าสนใจเท่ากันอันนี้เราต้องพูดไว้ก่อนแต่เนื้อเรื่องนะตอนเนี้ยมีความน่าสนใจจริงคือ2ตัวละครแรกและผมกลัวว่ามันจะเป็นปัญหาอย่างหนึ่งคือ5อีก9ตัวละครที่เหลือเนี่ย บวกกับปมประเด็นที่มันโผล่มาในตอนที่3ตอนเนี้ย คุณจะนำเสนอยังไงให้มันดีทุกมันให้มันน่าสนใจทุกตอน แต่เอาตรงๆเลยนะความรู้สึกของผมคือ5เรื่องเนี้ยไม่ได้มีเรื่องราวอะไรต่างๆอ่ะผมรู้สึกว่ามันเป็นแนวไอดอลที่มันดูธรรมดาจริงๆถ้ามันดีมันมีดีแค่เพลงถ้าเราพูดอย่างเงี้ยแต่เรื่องนี้พูดตรงว่ามันไม่ถึงขั้นน่าเบื่ออะไรขนาดนั้นมันเป็นเรื่องที่โอเคแต่ยังไม่ถึงขั้นดีอย่างนั้นบางคนอาจจะ drop ไปแล้วเอาตรงบางคนอาจจะดูไม่ชอบอะไรต่างแต่พูดตรงว่าเรื่องเนี้ยมันมีแค่เรื่องราวของการออดิชั่นเพื่อความฝันให้เป็นไอดอลแต่เรื่องราวเบื้องลึกภายในต่างๆเราก็ต้องรอดูกันว่ามันจะเป็นยังไงเราต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะผม ถ้าเราพูดถึงความโดยรวมความรู้สึกโดยรวมทั้งหมดง่ายๆคือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมมองว่าตอนนี้ยังเป็นตอนที่ธรรมดาเพราะว่าในเรื่องการนำเสนออะไรต่างมันยังมีแค่2ตัวละครอันนี้ง่ายๆนะผมแล้วก็เป็นเรื่องที่ปันเรื่องผมรู้สึกว่ามันมีแค่การออดิชั่นถ้าฉะนั้นเสร็จตัวละครบางตัวละครเราอาจจะไม่สนใจก็ได้อะไรแบบนี้นะครับผมตามนั้นคือถ้าเราพูดถึงช่วงการ spoil เนื้อหาถ้าใครยังไม่ดูขอแนะนำปิดไปก่อนนะคือแล้วก็ขออภัยเรื่องนี้อาจจะไม่ได้ใส่รูปภาพเพราะว่าผมรู้สึกแบบว่าการใส่รูปภาพผม ขอใส่แค่บางเรื่องจริงๆนะบางเรื่องที่ผมรู้สึกแบบวิเคราะห์อะไรมากนะคือนะตอนแรกอะเราจะเห็นไอตัวของซูซูนะใช่ไหมมีกับแบบเรื่องราวของแบบตอนนั้นคือซูซูนะมันอยู่ในเขตไซตามะครับผมเป็นไอดอลแต่ละเขตเพราะในตอนแรกมันไม่ค่อยมีอะไรมากเป็นการคัดเลือกไอดอลแล้วก็อะไรตามแล้วมีซีนร้องเพลงคือในตอนเนี้ยคือตัวของซูซูนะแล้วก็แบบว่าตอนเนี้ยเราจะเห็นความสัมพันธ์ระหว่างซูซูนะตอนนั้นก็คือในการคัดเลือกในแต่ละเขตอะไซตามะโอซากะที่เราพูดผมจะพูดถึงแต่ละเขตเลยนะไซตามะโอซากะอาคาริ เขตอาคาริเขตโคเขตดำโตเกียวขอไป เขตไซตามะโอซากะเขตโตเกียวเขตโคจิ เขตมิยางิเขตฟุกุโอกะเขตฮิโรชิมะเขตฮอกไกโดไอจิประมาณ9เขตซึ่งแต่ละเขตอ่ะมันจะเป็นประมาณนี้คือแต่ละเขตตอนนี้เหลือ4คนสุดท้ายในแต่ละเขตแล้วก็จะถูกคัดเลือกด้วยการโหวตของผู้ชมว่าคนคนไหนน่ะเหมาะสมที่จะไปเข้าสู่รอบต่อไปโดยการแข่งร้องเพลงกันในแต่ละเขตใช่ไหมซึ่งตอนนี้เราเห็นเรื่องราวของความสัมพันธ์ระหว่างซูซูนะกับตัวละครคนหนึ่งที่ชื่อว่าอาคาริไม่ใช่ตัวของคุรุสึเสนะขออภัยคุรุสึเสนะผมรู้สึกว่าตอนนี้เราไม่รู้ถึงความสัมพันธ์ว่าทั้งสองคนอ่ะพอจำความสัมพันธ์แต่ว่าความสัมพันธ์ทั้งสองคนเรารู้สึกว่าทำไมเธอรู้สึกสนิทกันในตอนแรกที่ว่าเราก็ไม่รู้อะไรกันใช่ไหมอะไรแบบนี้ครับผมคือตอนแรกก็มันก็ไม่มีอะไรมากเพราะว่ามันเป็นการแบบแนะนำตัวละครที่ตัวละครนั้นแล้วก็มีซีนร้องเพลงในช่วงสุดท้ายที่เราได้เห็นเรื่องราวของตัวของซูซูนะว่าซูซูนะเราก็ร้องเพลงแล้วแบบความฝันแล้วคือเธอร้องเพลงเก่งมากแต่เธออ่ะมันเกิดเหตุการณ์ครั้งนั้นคือตัวของซูซูนะมันล้มลงแล้วกลับมาร้องเพลงต่อแต่ว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่เราโดนโหวตก็คือตัวของ รู้สึกเซนะก็ได้เข้ารอบแทนตัวของซูซูนะซึ่งตอนแรกก็โอ้โหตอนแรกผมพูดตรงแล้วว่าเอ้ยเหี้ย ไอ้เพื่อนนางเอกตัวหลักตกรอบแล้ววะมันจะเป็นไงต่อวะแต่สุดท้ายตอนที่2มาพูดถึงตอนที่2ก่อนคือตอนที่2เป็นตอนที่ซูซูนะมันก็แบบมันเศร้าอ่ะคือทุกคนอ่ะในเด็กทุกคนอ่ะความฝันทุกคนอ่ะมันก็ต้องมีความร้องไห้อยู่แล้วใช่ไหมฮะแบบว่ากูตกรอบคือแบบไอ้เหี้ย มันจะไม่ดีพอมันต้องร้องไห้แล้วแต่ว่าปีหน้าเราก็แก้ไขไม่ได้ใช่ไหมก็ตอนนั้นคือตอนนั้นน่ะตัวของเซนะมันคือตัวของเซนะมันมาหาที่โรงเรียนเว้ยมันหาที่โรงเรียนที่มาหาตามหาซูซูนะเว้ยแล้วก็แบบว่าโอ้โหซีนนี้เป็นซีนที่แบบว่าไอ้เหี้ยจับจิ้นได้เอาตรงอ่ะว่าจับจิ้นได้คือตัวของไอ้เลนะไอ้เซนะมันจะเป็นคล้ายๆแบบลุคแบบ ผมมันจะเป็นป่นๆคือแบบผมมันจะผมหลากสีหน่อยชมพูน้ำตาลอะไรเนี่ยแล้วพูดอังกฤษได้แบบว่าเฮ้ยเซอยู่เฮ้ยฮัลโหลอะไรแบบนี้เสียงมันจะดูสำเนียงญี่ปุ่นนะผมตามนั้นแล้วแบบว่าขอให้ตัวซูนะไปเดทคือแบบ <laughs> คือแบบโอ้โหเหี้ยจับจิ้นกันเลยคือแบบตอนทั้งสองคนก็พูดถึงความสัมพันธ์ว่าฉันนะครับอยากจะเป็นไอดอลเพราะอะไรอะไรแบบนี้แล้วแบบอะไรก็ตามนะแล้วก็ตัวของซูนะก็ไอตอนนั้นยังไม่ใช่ใช่ปะ คือตัวของซูซูนะก็ตอนนั้นคือเด็กกันอยู่เฉยๆไว้แล้วก็มีตอนนั้นคือตัวของมันพูดคุยแล้วตัวของเซนา ในความรู้สึกของเซนาจริงๆอ่ะมันอยากให้ตัวของซูซูนะไปแบบว่าเข้าสู่รอบต่อไปมากกว่าตัวเธอเพราะว่า เราเซนามันเห็นตัวของซูซูนะว่าเธอมีความสามารถร้องเพลงอะไรต่างเธอเก่งกว่าฉันตั้งเยอะอะไรแบบเนี้ยแล้วสุดท้ายอ่ะตัวของ เซนาสุดท้ายเซนาก็ตัดสินใจว่าขอถอนตัวจากโปรเจกต์ Selection เพราะว่าอยากให้ตอนนั้นคือตัวของเซนะและตัวของซูซานะคุยกันจริงๆแล้วซูซานะไอเซนะมันมีเหตุผลว่าเซนะคืออยากไปเรียนมันมีเหตุผลว่าไปเรียนต่างจังหวัดกะทันหันแล้วก็บอกว่าความเป็นจริงก็คือเธออยากให้ซูซานะเข้ารอบเพราะความสามารถของซูซานะดีกว่าเธอ แล้วตัวตอนนี้ก็มีซีนบอกลาว่าตัวของเซนะเนี่ยกับตัวของซูซานะเนี่ยได้บอกลากันมาว่าฉันน่ะอยากจะไปฝึกฝนที่ต่างประเทศเพราะว่าฉันอยากจะชนะเธอให้ได้อะไรแบบเนี้ยแล้วไอตอนที่2จะมีการพูดถึงตัวละครแต่ละตัวละครว่าตัวละครนี้เป็นอะไรเป็นมาความเป็นมาไงเช่นตัวของฮิโรมิก็เป็นผมเลยจากโอซากะเป็นนิสัยประมาณว่าละเด็กร่าเริงอะไรเนี่ยเลน่าก็เป็นสายนิ่งๆที่แบบว่าเป็นผมดำจากโตเกียวนั่นนิสาผมขาวนี่มันแบบนิสัยมันจะดูคล้ายๆตัวละครหนึ่งนิดนึงจากจังหวัดจากเขตโคจินะครับผมแล้วก็ตัวของอุตะไอดอลที่มีแบบเป็นไอดอลเด็กมาแล้วตามเรื่องเล่าที่เราได้เห็นตัวละครนั่นคือตัวของเขตมิยามินะครับผมแล้วก็ตัวของมาโกะก็คือตัวของผมออกม่วงจากเขตฟุกุโอกะครับผมยาโดคาว่าอันนี้ผมดักที่ชอบออกกำลังกายจะอยู่ในเขตฮิโรชิมะครับผมอย่างนี้นารุโตะครับผมผมม่วงฮอกไกโดจะมีความเป็นลักษณะแบบขุนนางหน่อยอะเป็นแบบว่าเป็นมีแบบมีผู้ติดตามคอยดูอะไรเนี่ยแล้วก็ตัวของชิริผมน้ำตาลทรงจะค่อนข้างดีๆหน่อยแบบว่าหมวยอะนะผมจากเขตไอจิครับผมตอนนั้นก็ตอนนี้ก็จะเป็นการรวมตัวกันของ ทั้งหมด9คนในช่วงตอนแรกคือเดินทางมาถึงแล้วแต่ว่าตอนนี้ก็มีโปรโมเมนต์ระหว่างตัวซูนะมันมาสายแล้วว่ามาทักทายทุกคนใช่ไหมแล้วตัวของเลนะก็บอกว่า เธอเขารอมันได้ไงเนี่ยมันเหมือนเป็นการแบบเชิงแบบ เสียสีนิดนึงอะไรแบบนี้แล้วก็สุดท้ายก็ ทั้งสองคนทั้ง9คนก็ได้มาอยู่ในโปรเจกต์ Selection Project นะครับผมตอนนั้นซึ่งไอตอนนี้มันจะมีไอเรื่องของซูมิแพนด้านะฮะไอซูมิแพนด้ามันจะลักษณะแบบกวนตีนคล้ายแบบพิธีกรรายการนะครับผม ซึ่งแบบว่ามีตัวละครใส่ทูแพนด้าโอเคเราพูดถึงตอนที่3ตอนที่3ตอนนี้ก็ทุกๆคนได้อยู่ในตัวของ Selection Project แล้วแล้วก็จะเป็นซีนทานข้าวกันใช่ไหมทานข้าวกันก็จะเป็นการทักทายตัวละครแล้วไม่แนะนำว่า มีคนแบบหัวหน้าประจำครัวที่แบบว่าคอยดูแลพวกSelection Project เนี่ยให้แบบว่าสามารถแบบมีร่างกายที่แข็งแรงได้เนี่ยแล้วทั้ง9ตัวละครก็แนะนำตัวกันว่าเอ้ยฉันชื่อนี้นะฉันชื่อนี้ทั้ง9ตัวละครอะไรแบบนี้นะผมตอนนั้นแล้วก็แบบว่ามันจะมีเรื่องของปมประเด็นระหว่างตัวซูนะกับตัวของเลนาที่แบบว่ามันมีความแบบ เลนาไม่ชอบตัวซูนะเนี่ยแล้วก็ตอนนี้ก็จะเป็นการแบบว่าบีซีการเข้ารายการที่มีตัวของซูมิแพนด้าคือมาอธิบายว่า แบบว่าตอนเนี้ยมันมีการแบบว่าการแบบว่าอยากจะไปคือประมาณว่ามีอยู่3ใบแบบว่าร้องเพลงเต้น แล้วก็อะไรวะร้องเพลงเต้น แล้วมีอะไรอีกวะถ้าจำไม่ผิดมันมีอยู่2อย่างมั้ง3อย่างมันมี3อย่างร้องเพลงเต้นมีอะไรวะ บรรเลงเพลงอะไรสักอย่างอะผมจำไม่ได้ละร้องเพลงเต้นอะ3อย่างเนี้ยประมาณ3อย่างเนี้ยว่าให้ทุกคนอะเลือกว่าอยากจะไปเป็นยังไงอยากจะไปสายไหนเนี่ยซึ่งทุกคนก็เลือกแตกต่างกันแล้วก็มี2คนก็คือตัวของเลนะและตัวซูนะเลือกร้องเพลงส่วนที่เหลือก็เลือกเต้นเลือกอะไรบ้างใหม่เนี่ยประมาณแบบเป็นทางเลือกอะไรอย่างซึ่งตามนั้นซึ่งตัวของเลนะกับซูนะเลนะมันก็แบบว่าเอ้ยเธออาจจะล้มเหมือนตอนนั้นก็ได้นะคือแบบมันเป็นประมาณว่าเธอแบบมั่นใจตัวเองสูงแล้วไม่อยากไว้ใจใครนะเป็นการแบบเหมือนซีนแบบค่อนข้างทะเลาะกันแล้วเรารู้สึกแบบว่าเฮียในทุกคนก็มองว่าสองคนนี้มันจะรอดเปล่าวะนะครับผมสองคนนี้จะรอดป่ะนะแล้วก็แบบว่ามีความกังวลกันแล้วแต่ว่ามันจะมีเหตุการณ์อยู่ครั้งหนึ่งคือตัวของ ทุกคนอะไอ้คู่เนี่ยไอ้สองคู่ซูซูนะกับเลนะโดนโหวตมากที่สุด โหวตมากที่สุดอะเพราะว่ามันมีไอในวงการเน็ตอะเขาบอกว่าทำไมเลนะเหมือนกับไอดอลคนนึงที่ชื่อว่าอิคาริจังเลยซึ่งตอนนั้นก็มีปมประเด็นกับตัวของอิคาริกับตัวของซูนะคุยกันว่า เธอคือพี่ของเธอคือแบบน้องของตัวของอิคาริใช่ไหมแล้วก็มีเรื่องราวปมประเด็นว่า ฉันอยากจะแบบว่ามีเรื่องราวของพี่แล้วแต่ซึ่งตัวของพี่อ่ะไอตัวของพี่ของตัวของเลน่าเสียชีวิตไปตั้งแต่เป็นไอดอลแล้วก็มาแกนว่าฉันอยากจะเป็นไอดอลเหมือนพี่อาคาริอะไรแบบนี้แล้วก็มีเรื่องราวความสัมพันธ์อะไรต่างที่เราก็รู้สึกมีความแน่นแฟ้นมากขึ้นแต่อาจจะยังไม่ไว้ใจซึ่งกันและกันเพราะว่าตัวของเลน่ามองทุกคนเป็นคู่แข่งอยู่แล้วเพราะว่า ใครทุกคนต้องมองเป็นคู่แข่งแล้วแต่ว่าความสัมพันธ์ของแต่ละคนอาจจะ ผูกมิตรกันเพื่อว่าถ้าแปลว่าในเบื้องหลังอาจจะเป็นแบบเพื่อนที่แบบว่าคนที่สู้ดีกันแต่ว่าตัวของเรนะจะมองว่าเฮ้ยตั้งแต่แบบอยู่ในบ้านเนี้ยก็ทุกคนต้องแข่งกันอยู่ในเวทีก็แข่งกันแต่ทุกคนจะมองว่าในเนี่ยเพื่อนกันแต่ว่าอยู่ในเวทีทุกคนต้องแข่งกันอยู่แล้วอะไรแบบนี้นะบอกตอนนั้นซึ่งก็มีซีนที่ว่าตัวของซูนะเรนะก็เป็นแบบว่าซีนที่แบบว่าทุกคนเป็นห่วงว่าทำไมพวกเธอไม่ซ้อมมาเลยเธอจะไหวแน่นอนแต่ว่าตัวซูนี้เรนะมันวางแผนกันไปแล้วว่าเราจะร้องเพลงนี้เราจะวางแผนเนี่ยโดยไม่มีการซ้อมอะไรกันเลยเว้ยแล้วก็สุดท้ายก็เป็นซีนการแสดงที่เราได้เห็นนะครับผมตอนที่3ซีนเพลงที่เราได้เห็นกันคือตัวของเพลงที่มีชื่อว่า BB นะผมโดยตัวของซูนะและเรนะนะครับผม BB นะเพลงก็ตอนนั้นครับผมเพลงเพราะแล้วก็อันนี้สิ่งที่ผมชื่นชมอย่างหนึ่งคืองานแอนิเมชั่นเดี๋ยวเราค่อยพูดกันนะผมตอนนั้นคือเป็นซีนที่จบไปสุดท้ายตัวของเรตติ้งผลโหวตของตัวของซูนะและเรนะก็พุ่งนะผมตอนนั้น คือสรุปอะ spoil ตอนนี้ช่วงวิเคราะห์เนื้อหา spoil ตอนนี้คือผมรู้สึกแบบว่า มันไม่ได้มีอะไรมากจริงๆสุดที่น่าสนใจมันคือตอนที่3ไง <laughs> จริงๆกันนะตอนที่3ตอนแรกก็มีแบบแนะนำตัวแล้วก็ร้องเพลงจบแค่นั้นแหละแล้วตอนที่2ก็แนะนำตัวมีการซีนพูดคุยระหว่างสองตัวละครแล้วก็จบตอนที่3ก็มีซีนสองตัวละครแล้วจบผมรู้สึกแบบว่า มันถ้าเรารู้สึกแบบเราไม่ได้สนใจเรื่องราวความเป็น music อะไรต่างๆอะผมคุณว่าน่าจะไม่ได้สนใจซีรีส์นี้เลยเอาตรงนะในความคิดผมนะแต่ถ้าเป็นแนวเพลงผมรู้สึกว่าแนวเพลงอ่ะผมแนะนำให้ฟังเพราะว่าเพลงนี้ดีนะครับผมตามนั้นแล้วก็เรื่องงานแอนิเมชันสิ่งที่ผมพูดไว้อะพูดถึงงานแอนิเมชันด้วยงานแอนิเมชันซูโรโดกาโบเรื่องนี้ถ้าเราพูดถึงทีมงาน CG นะผมอันนี้พูดตรงเลยว่างานเรื่องนี้ CG เราต้องพูดไว้ก่อนว่า CG มันจะเป็นลักษณะคล้ายๆเกมอันนี้เราต้องพูดไปก่อนคล้ายๆเกมฉะนั้นเรื่องนี้ SELECTION PROJECT น่าจะมีเกมชัวร์ใช่ไหมถ้าดูจากข้อมูลถ้ามีข้อมูลบอกก็ได้นะว่า SELECTION PROJECT จะมีเกมไหมนะผมเราก็ต้องรอดูกันนะก็งานแอนิเมชันดีนะครับผมตอนนั้นแล้วก็ด้านของ sound ประกอบก่อนนะ sound ประกอบเรื่องนี้ต้องพูดไปก่อนว่าถ้าเราพูดถึงตัวของนักพากย์แต่ละคนที่เราได้ดูกันมานักพากย์ก็จะมีตัวของอาโนะตัวของตัวละครหลักและก็ตัวละครแล้วก็มีตัวละครเสริมอะไรต่างซึ่งต้องบอกเลยว่านักพากย์แต่ละตัวละครซึ่งข้อมูลเราค่อยเข้าสู่ได้กับการรีวิวตั้งแต่แบบตรงนู้นอีกประมาณปีหน้านะผมเดี๋ยวเราค่อยเจอกันแน่กับการรีวิวข้อมูลตัวละครอะไรต่างก็ตอนนั้นสิ่งที่เราได้เห็นคือนักพากย์ทุกตัวละครพากย์ได้ดีจริงแต่อาจจะมีแบบตัวละครที่พากย์เน้นอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นตัวซูนาเลยนะแล้วก็ตัวของเซเลใช่ไหมตัวละครอื่นก็พากย์ได้โอเคจริงครับผมส่วนเพลงเปิดไม่ปิด เพลงเปิดไม่ปิดเราพูดกันก่อนว่าเพลงเปิดชื่อว่า Godless Day นะผม Godless Day โดยตัวของนายไทยนะผมนายไทยเพลงแล้วก็เพลงปิดชื่อว่า Only One Year โดยนายไทยเหมือนกันเพลง2เพลงนี้พูดตรงว่าเพลงดีมาก <laughs> เพลงโดยเฉพาะเพลงปิดอ่ะเอ้ยเพลงเปิดอ่ะเพลงปิดก็ดีเพลงปิดเพราะเพลงเปิดนี่อย่างดีเลยเอาตรงนะเพลงเปิดผมชอบมากนะผมตอนนั้นส่วน sound ประกอบเรื่องนี้ เป็น sound ประกอบที่เข้ากับความเป็น idol music ของเรื่องนี้นะผมแต่ว่าไม่ได้เป็น sound ประกอบที่ติดหูอะไรกันนั่นนะผมตามนั้นโอเคสรุปโดยรวมทั้งหมดของช่วง3ตอนแรกของ Selection Project ผมมองว่า Selection Project เป็นซีรีส์แนว music ที่ยังธรรมดา อันนี้ต้องพูดก่อนว่ามันเป็นแนวคล้ายๆลักษณะแบบเรียออดิชั่นอะคือมันในแนวออดิชั่นอะถามว่าเราเอาตรงๆเลยว่าเราจะสนใจ9ตัวละครมากน้อยแค่ไหนเท่ากับตัวละครหลักนอกจากว่าเรื่องนั้นจะกำกับอนิเมะในกำกับตัวละครหรือเรื่องราวในแต่ละคนอะได้ดีจริงๆเราถึงจะสนใจเรื่องนั้นแต่สามตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวที่แบบว่ามาแข่งออดิชั่นแล้วก็ร้องเพลงจบไปเดี๋ยวไปมีตัวละครอะไรต่างซึ่งถามว่าถ้าเราเป็นผู้ชมที่ดูแนว music คล้ายๆ Love Live และ Idol Idol Price คุณจะสนใจเรื่องนี้ไหม ก็ต้องบอกแล้วว่า ไม่เพราะว่า3ตอนแรกมันไม่ได้ดึงดูดให้ผู้ชมมันดูมากพอควรแต่เรื่องนี้คุณต้องชมอย่างหนึ่งคือแนวเพลงมันโอเคจริงๆนะครับผมตอนนั้นโอเคคะแนนที่ผมจะให้ตัวของ Selection Project นะครับผมก็แนวไอดอลไม่ใช่แนวไอดอลคือแนวเพลง Reality Show ณสามตอนแรกผมมองว่าเรื่องนี้โอเคอยู่ที่ให้ที่6คะแนนครับผม6คะแนนไม่ได้แย่นะคือผมมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยังโอเคอยู่ไม่มีแบบจุดที่แบบว่าไอ้เหี้ยต้องแบบต้องด่าอะไรขนาดนั้นไงคือมันเป็นจุดที่มันผมรู้สึกว่าเนื้อเรื่องมันค่อนข้างที่จะธรรมดาน่าเบื่อนิดนึงเพราะว่าเนื้อเรื่องตอนนี้ก็มีแค่ปมประเด็นของตัวละครหลักแค่นั้นอะแล้วอีก9ตอนที่เหลือผมมองว่า5อีก10ตอนที่เหลือเรื่องนี้13ตอนนะ50อีก10ตอนที่เหลือไม่สามารถนำเสนออีก9ตอนที่เหลือได้ไอแบบ9ตัวละครได้ดีมากกว่าจริงๆอ่ะได้ตัวละครเท่ากันจริงๆอ่ะผมรู้สึกว่าเรื่องนี้จะขาดเสน่ห์เรื่องนึงคือทุกตัวละครในไอดอลทุกตัวละครอ่ะมันจะต้องมีบทบาทเพราะว่าบทบาทมันคือ9ตัวละครในที่มันผ่านจากออดิชั่นที่แบบว่าทั่วประเทศในแต่ละเขตไงเพราะฉะนั้นเนื้อเรื่องที่คุณนำเสนอมาอย่างเงี้ยคุณต้องทำให้มันดีทุกตัวละครแล้วก็ต้องพูดแบบนี้ก่อนว่าเสน่ห์ทุกตัวละครมันต้องเท่ากันถ้าคุณอยากจะทำเรื่องมาลักษณะอย่างเงี้ยนะออดิชั่นซึ่งถามว่าเราจะสนใจไหมเราก็ต้องดูก่อนว่าการกำกับในแต่ละตัวละครมันจะทำดีแค่ไหนเราก็ต้องพูดแบบนี้ก่อนแต่ว่าถ้าเราพูดถึงการดำเนินเรื่องทั้งหมดอะผมว่าเรื่องนี้ยังเป็นเรื่องที่ธรรมดาอยู่ขอให้มันดีกว่านี้นะครับผมซึ่งส่วนงานแอนิเมชั่นส่วนประกอบดีแล้วมันต้องปรับแก้อะไรมากมันดีอยู่แล้วคนดีกว่านี้สิ่งที่ดีที่สุดสิ่งที่แบบคนที่ปรับปรุงเลยด้านเรื่องของด้าน character ควรดีกว่านี้และด้านของ story ควรจะมีอะไรที่มันน่าสนใจกว่านี้เพราะว่าหน้าสามตอนแรกมองนี้ผมมองว่าเป็นเรื่องที่ธรรมดาอยู่นะครับผมตามนั้นโอเคก็ถามว่า6เต็ม10เรื่องของ Selection Project นะสามตอนแรกถามว่าเหมาะสมไหมก็เหมาะสมในการรับโหวตแต่ถามว่าผมแนะนำไหม เรื่องนี้ผมค่อนข้างจะไปกึ่งแนะนำกับไม่แนะนำนะเพราะว่าผมมองว่าเรื่องนี้ยังเป็นเรื่องที่ธรรมดาอยู่กับแนวไอดอลเรียลิตี้อะไรต่างนะครับผมว่ายังเป็นเรื่องธรรมดาอยู่ว่าใครไม่สนใจเรื่องนี้ผมมองว่าเรื่องนี้อาจจะไม่ชอบสำหรับคุณนะผมตามนั้นโอเคก็ Selection Project นะ3ตอนแรกผมให้ที่6คะแนนนะครับผมโอเคก็จบไปแล้วสำหรับการรายการ3ตอนแรกเป็นไงบ้างฮะผมกับการพูดถึงอนิเมะช่วง3ตอนแรกนะครับผมถ้าชอบก็ติดตามด้วยแล้วก็ขอฝากรายการในช่องผมด้วยนะครับผมเรื่องต่อไปที่เราพูดถึงงานเป็นเรื่องอะไรก็ต้องรอดูกันครับผมโอเคสวัสดีตัวละก่อนครับผมสวัสดีครับ